โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง NAINOIZ นะฮะ วันนี้ผมจะมา ลองเล่นคอมโบนรก Aya กับ Tara นะครับผม เห็นเขาบอกว่ามันโหดมากใช่ไหมวันนี้ผมจะมาลองดูนะมันจะป่วนกันแค่ไหนนะฮะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปด้วยนะ โอเคใครกดแล้วก็ไปดูกันเลยนี่เอ๊ะไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับพูดอะไรเนี่ย โอเคตอนนี้เรามาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับ เออมันต้องเอา Aya มากลางใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะคอมโบนี้เอา Aya กลางแล้วก็ Tara roam นะ เออน่าจะใช่แหละ <laughs> โอเคเคลียร์ creep เสร็จแล้ว เออ โอเคเราไปเคลียร์เอ้ยเคลียร์อะไรวะเราไปเวท buff เขานะ mage เขายังไม่มานะเพราะว่า mage เขายังเคลียร์ creep ไม่เสร็จเลย ไปไป อย่ามาตอนนี้นะเฮ้ย ล่างไหวไหมเพื่อน โอเคเดี๋ยวเราได้แดงเราไปตัด wave ต่อนะ <laughs> โอ้ทีมเขามาว่ะเกาะหัวเพื่อนนะ โอเคเรามีสปินนะเราหนีได้นะ โอ้โห โอ้โหเนืดอะไรวะโดนอะไรวะนะ โอเค รอด ดีมีกระโดดอยู่ เราได้ทั้งแดงได้ทั้งตัด wave เลยนะคุ้มนะครับคุ้ม ถือว่าคอมโบนี้เอาเรื่องนะ <laughs> เหมือนเราจะเจอเป้าหมายแล้วหนึ่งคน ไปไหน ไปไหนครับมีปิดป้อมครับผมมีปิดป้อมมีปิดป้อมมีปิดป้อมครับ เฮ้ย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 เอาหน่อยโอ้โห Tara ตายปะ เฮ้ยแต่ได้นะ ใครได้วะเอลซูโอเคเอลซูฆ่าได้อยู่นะเมื่อกี้ประมาทมาก <laughs> Tara เราเกิดละ เราเกาะหัวเลย โอเคมาแล้ว มันน่าจะเอามังกรเอ้ย dark ดินี่ไงมาละ เปิด ulti ยัดใส่เลย <laughs> ชิวๆบอกเลยชิวๆได้ทั้งวันได้ทั้งวันไปไหน เอาหน่อยเอาหน่อยเออสวย เอาว่ะ ชิวเกิน ยืนได้ทั้งวันเลยนะ โอ้ค่อนข้างโกงอยู่นะฮะคอมโบนี้ แต่ในแรงก็แทบไม่หลุดหรอกเออ สวัสดีไฮยาเตะขอแก้มือขอแก้มือหน่อยขอแก้มือแก้มือหน่อยไฮยาเตะไปไหน เอามันเอามัน เออสวย โหแต่เจ็บว่ะ ต่อให้ถึงแค่ไหนแต่ก็แพ้ป้อมนะ <laughs> เฮ้ยโอ้ยแกแกแกใจเย็น เฮ้ย โอเคได้มังกรนะ โอ้โหแหลกไปวะนะ อืมต้องวิ่งใส่แล้วแหละวิ่งใส่เลยเออแล้ว เอามันเอามันเอามันเอาเอามัน เออ เออสวย <laughs> เอาอ่ะ ไม่รอดเออโอเคออกคาถาสโลต่อแล้ว ออกเป็นเกาะก็ได้นะฮะเผื่อกดท่าสองแล้วเพื่อนจะได้เกาะมากขึ้นนะ โอเคเราไปเล่นบนดีกว่า โอ้อยู่กลางสามเลยวะ เฮ้ยดักเหรอ ก็จัดเลยสิครับผมโอ้โหมาสามหนึ่งสามสองดิสามหนึ่งแล้ววะสามต่อสองไฮยาเตะ ไฮยาเตะโอ้โหมันรอดอืมโดนดูดอีก เฮ้ เฮ้ยแก๊ก หวัดดี เอามังกรไปเพื่อนโอ้โหให้ตายเถอะ <laughs> โดนดึงอีกโอ้ มังกรมาฟาดกูอีก เออไฮยาเตะไฮยาเตะไฮยาเตะเอาไฮยาเตะเอาไฮยาเตะ เออแล้วแหละวิ่งมาแล้ว วิ่งเลย ตามเลยตามตามตามเออ โหนิดเดียว นิดเดียวโอ้โหแม่งแดดหลบอีก อืมมันรอดว่ะ เอาไหมอะ <laughs> เอาเปล่าเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าวะอุ้ยโดนดึง เอาสักตัวได้ไหมไม่ได้วะถอยแล้ว เอาไปได้ไง แต่ไม่โคตรน่าโดนอะโอ้โหนิดเดียว โอ้ย มันรอดไปได้อย่างไร มันไม่ได้รอดนะเมื่อกี้เฮ้ยไฮยาเตะ ไฮยาเตะมาแล้วเหรอ เอ้ยสวยนิดเดียวนิดเดียว โอ้โหไม่ตายอีกแล้ว โดนดึงอีก ตายยากจังวะเฮ้ย ไปแล้วครับ นัวเนียนัวเนียนัวเนียจัดจัดนัวเนียกันอยู่ใช่ไหมโอ้โห เอาดิเอาดิ ตามตามดิครับก็ตามนี่ฮะตายสวย โห นิ่งๆเลย เพื่อนเก็บงานหน่อย ไม่ไหว Tara จะตาย Tara จะตายเฮ้ยนิดเดียวเพื่อน เอาหน่อย เฮ้ยโอ้โหสวยว่ะ แจ่มไปเลย เอาป้อมเลยเพื่อน เอาว่ะค่อนข้างปวดอยู่นะคอโบดิ ฮายาเตะอีกแล้วเลย เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้โห มันรอดอีกแล้วเหรอ โอ้โหต้องตายเหอะตายเหอะขอร้อง โอ้โหไม่ตาย ไม่ตายอีกแล้ว โอ้ตายยากจังวะ ขอแจมหน่อยได้ไหมขอแจมหน่อย โอ้ยสวย เฮ้ย เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลโอ้โหตายต้องตายต้องตายแล้วแหละต้องตายตายตายซะ ตายดิเออสวย โอ้โห อือหือเกาะหัวหน่อยเพื่อน <laughs> ตอนแรกไม่ตายแล้วหนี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  ออกมาเพื่อนถอยถอยถอย เอ้ยโตโร่เพื่อน โอ้โห ดีมี passive อยู่ เกาะหัวหน่อยสปีนให้แล้วเฮ้ยสวยป่ะอุ้ยสวยจ้าด เฮ้ยยังสวย เฮ้ยตายไปแล้ว โอ้โหเรียบร้อยกูตาย ตายแทนซะงั้น เอาละครับจังหวะนี้หนึ่งต่อห้าว่ายังไง ว่ายังไง เรื่อยๆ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 ก็แย่ละโอ้โห ตายจนได้ หนึ่งต่อห้าเอาไม่อยู่แล้วคุณผู้ชม ไม่ถึงเราอะไม่อยู่ <laughs> ไม่ไหวถ้าหนึ่งต่อสามยังไหวอยู่นะ ฮายาเตะ คู่แค้น คู่แค้น เอามาหน่อยมาแล้วโอ้หนึ่งต่อสามอ่ะมาดิครับมาดิฮะก็มาดิครับตามตามต้องตาย ต้องตาย หนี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 โอ้โหมันมาแล้วมันล้อมมันล้อมมันล้อม มันตีอีกสามวิ เรื่อยๆเพื่อน ยืนได้ต่อยังยืนได้อยู่ยังยืนได้อยู่ก็มาดิครับ ยังยืนได้อยู่ก็มาดิครับ ก็มาดิก็มาดิยืนได้อยู่ยังยืนได้อยู่ มาดิหนึ่งต่อสามจังไดว่าจังไดหนึ่งต่อสามมา โอ้มา <laughs> โอ้อันติมาอีกรอบแล้ว มาดิครับกูมาดิครับยืนได้ทั้งเกมอ่ะยืนได้ทั้งเกมอ่ะโอ้โห หนึ่งต่อสามก็เอาไม่ลงแต่หนึ่งต่อห้าเอาลงนะฮะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไฮยาเตะไฮยาเตะเอาไฮยาเตะเอาไฮยาเตะ ไฮยาเตะคุงสวัสดี ไปไหนไปไหนเราไปไหนไปไหน <laughs> ยันหน้าบ่อเราบอกเลยตายไปแล้ว โอเคยังรอดอยู่ <laughs> แม่งรอดว่ะแม่งเอายันหน้าบ่อนะยังรอดอยู่อ่ะเดี๋ยวจะเชื่อ เออมันมาแล้วมันมากันแล้ว เอาป้อมหน่อยเอาป้อมหน่อยเออ เอาวะ ว่าเกมนี้แม่งเอาเรื่องจัดจ่า คอมโบได้เอาเรื่องวะ เกินกว่าที่คิดนะเนี่ย มาดิครับ <laughs> ได้หมดอะจังหวะเนี้ยมาดิ มาดิ โอ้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 ไปจ้า จังหวะนี้มาดิครับต่อให้เลยสี่ตัวต่อให้ มาดิครับก็มาดิครับเรื่อยๆเรื่อยๆเอายังไง ยังไง จะตายไหมรอดอีกแล้วเหรอ เอาแก๊กเลยเอาแก๊ก เอาแก๊กเอาแก๊กเอาแก๊ก มึงรอดใช่ไหมโอเคไม่รอดไม่รอดกูไม่รอดโอ้โหโดน โอเคมีพาสซีฟอยู่เกาะหัวเลยเพื่อนเกาะหัวหน่อยอืมรอด <laughs> ยังรอดอยู่ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดน Tara ขอเกาะหัวหน่อยเฮ้ยสวยอือ เออ วิ่งใส่เลย ตายตายตายให้หมดตายให้หมดตายให้หมด ไล่ไล่ไล่ต่อไล่ต่อไล่ต่อโอ้โหจะตายวะ ต่อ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  เอามัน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  เอามันเอามัน เพื่อนไหวไปวะ เฮ้ยอันติมาอีกรอบแล้ว อันติมาอีกรอบแล้วเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเออสวย เฮ้ยไปไหนล่ะไปไหนล่ะเฮ้ยอยู่ตัวเดียวเหลืออยู่ตัวเดียวไปไหนแล้วไปไหน ตายนะตายนะบอกเลยว่าตายนะตายนะตายนะตายสวย โอ้ยยีน่าวะ หนี เฮ้ย ไปไหน ไปไหนแล้วเพื่อน <laughs> ไปไหน <laughs> เอาดิปล่อยเลยอืมปล่อยมันเคคีไป โอ้โหโอ้โห โอเคจบ <laughs> คือคอมโบนี่ไม่เอาเรื่องอยู่นะทั้งป่วนทั้งโหดอืมครบเครื่องนะ มันก็น่าจะมีวิธีแก้อยู่นะ อืมแต่คอมโบนี้ไม่ค่อยเห็นในแรงนะครับเพราะว่า ไม่มีใครปล่อย Aya หลุดเลยนะ แม่งแบนตลอด <laughs> แบนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะแบนเพราะแม่งไม่อยากให้ใครเล่นนั่นแหละทั้งทีมตัวเองทั้งทีมคนอื่นน่ะแม่งไม่อยากให้ใครเล่น เพราะถ้าแบบเล่นไม่เป็นแม่งก็จบเลย แพ้ โอเคหรือว่าคอมโบนี้ สุดยอด <laughs> ยอดเยี่ยมไปเลย แม่งเกินคาดนึกว่ามันจะแบบแค่ถึกเฉยๆนะอันนี้ไม่โคตรป่วนเลย